สวัสดีค่ะ ปักธงคอนเฟิร์ม BLACKPINK ขึ้น stage เวที Music Core ในวันเสาร์นี้ บอกลาเลิกขาดบุหรี่บุคลิกดีขึ้น เปลี่ยนคุณเป็นคนใหม่ คนรอบข้างไม่รำคาญ คลิกลิงก์ใต้คลิปแพนไลน์เข้ามาดูรีวิว มาจากช่องนี้มีโปรโมชั่นพิเศษแน่นอนค่ะ หลังจากที่สี่สาววง BLACKPINK ได้ออกมาโชว์ comeback stage ผ่านมาแล้วได้สองรายการอย่าง The Tonight Show Starring Jimmy Fallon ของอเมริกา และอีกรายการหนึ่งก็คือรายการอิงกิกาโยของสถานี เอส บี เอส ในประเทศเกาหลีเอง ล่าสุดก็มีรายชื่อขึ้นแสดงในรายการ MBC Music Core ในวันเสาร์ที่ สี่ กรกฎาคมนี้ เวลาประมาณบ่ายโมงห้าสิบนาทีตามเวลาของไทย เป็น comeback stage สำหรับรายการ Music Core ก็ฝากติดตามสาวๆกันด้วยนะคะ อีกทั้งเพื่อนๆทุกคนยังสามารถโหลดแอป Mubi เพื่อช่วยกันโหวตให้กับสาวๆได้อีกด้วย แต่ครั้งนี้จะไม่มีบ้างไปเป็นคะแนนให้สาวๆ ดังนั้นเรามาโหวตผ่านแอปกันค่ะทุกคน ตามขั้นตอนดังต่อไปนี้ หนึ่ง โหลดแอป Mubi นะคะ สอง ล็อกอินโดยการกดตัวคนล่างขวาใช้ Twitter ล็อกอินได้ค่ะ สาม ไปกดติดตาม BLACKPINK ใช้ตัวค้นหาชื่อเลย จากนั้นก็มาถึงวิธีการโหวตมาดูกันเลยค่ะ หนึ่ง ไปที่ Store สอง กด Watch Video เอาหัวใจกันก่อนดูได้ สิบห้า ครั้งนะ ดู หนึ่ง ครั้งได้ สาม หัวใจ สาม ไปที่โหวตสีชมพูหน้าเดียวกับ Store กดโหวต สี่ เข้ามาปุ๊บจิ้ม BLACKPINK หนึ่งโหวตใช้ สาม หัวใจ สู้เพื่อสาวๆกันนะคะทุกคน อย่าลืมกันนะคะ วันเสาร์ที่ สี่ กรกฎาคมนี้เวลาประมาณบ่ายโมงห้าสิบนาที อย่าลืมมารอชม comeback stage และมาร่วมโหวตให้กับสาวๆกันเยอะๆ ส่วนเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงมีอะไรอัปเดตเพิ่มเติม ก็เข้ามาพูดคุยกันได้ที่ด้านล่างคลิปนี้เลย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับข่าวสารรวดเร็วก่อนใคร เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ